ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันเหมือนเดิมครับประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า ที่ต้องบอกเลยว่ากลับตาลปัตรไทยสวนเร็วเขมรปางตายครับ TMAC รุกถึงหน้าเขาพระวิหารซึ่งตอนนี้ล้อมตายบริเวณโดยรอบพร้อมกับอีกเรื่องราวหนึ่งครับเขมรมีการกล่าวอ้างจนฝรั่งเศสเนี่ยจอทุบหลังหักเพราะฮุนเซนสั่งอ้างมั่วว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าไทยเราลุกล้ำดินแดนแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามันโบ๊ะแตกอ้างเพียงแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นซึ่งก็ยังรวมถึงสถานการณ์ล่าสุดตลอดแนวชายแดนของไทยเรากันด้วยนะครับหลายพื้นที่เขมรก็เริ่มที่จะก่อกวนยั่วยุและรุกคืบตามแนวคูเลตขึ้นมาบ้างแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนครับบริเวณแนวชายแดนของไทยเราที่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับเขมรก็อย่างที่ผมบอกนะเริ่มมีการอพยพในบางพื้นที่ซึ่งเราเองก็ยิ่งต้องรีบสร้างบังเกอร์เหมือนกันนะครับเพราะหลายพื้นที่เนี่ยที่เพิ่งยึดคืนมาได้ก็กำลังสร้างความมั่นคงให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโดยถ้าเกิดมีรอบสามครับเนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ยที่ถูกจับตามองที่สุดและก็ปราสาทเขาพระวิหารโดยรอบเราก็ต้องเอากลับคืนมาให้ได้โดยจุดที่หนักที่สุดตอนนี้และก็ดูเหมือนจะมีข่าวลือสะพัดออกมาจากทางฝั่งของเขมรนะครับบอกว่ามีการเริ่มอพยพจากช่องบกมากยิ่งขึ้นเพราะมีรายงานจากชาวบ้านฝั่งกัมพูชาเองที่อาศัยอยู่บริเวณแนวนั้นหรือว่าฝั่งมุมไบช่องบกเนี่ยก็บอกว่าแนวลึกติดชายแดนกับฝั่งไทยเราครับก็เริ่มมีการอพยพออกจากพื้นที่แนวหน้าไปยังแนวหลังเขตพื้นที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะกลุ่มคนเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเครือญาติและก็เป็นครอบครัวของทหารเขมรเองที่ประจำการอยู่แนวหน้าซึ่งโดยปกติแล้วครับหากไม่มีสัญญาณผิดปกติหรือว่าเหตุการณ์สำคัญเนี่ยแน่นอนว่าครอบครัวหรือว่าญาติเขมรจะไม่ยอมทิ้งพื้นที่อย่างเด็ดขาดเพราะถือเป็นสิ่งที่ต้องทำมาหากินประจำวันอยู่แล้วแต่รอบนี้ครอบครัวเขมรเครือญาติเขมรก็อพยพกันออกมาแล้วนะครับเรียกว่าการอพยพครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนรูปแบบเดิมหรือเปล่าที่อาจจะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับเพราะทหารบ้านกัมพูชาเนี่ยก็มักจะส่งสัญญาณเตือนและให้คนในครอบครัวของตัวเองครับถอนตัวออกมาก่อนเสมอนี่ก็เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่ช่องบกนะครับเราก็จะเห็นคลิปกันจริงๆก็มีตั้งแต่เมื่อวานที่เขมรเริ่มมีการอพยพแต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีอพยพกันมากขึ้นโดยข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับมีรายงานออกมาล่าสุดอย่างเป็นทางการแล้วจากกองทัพบกของไทยเราที่ออกมาปัดข่าวลือนะครับกับกรณีกัมพูชาเนี่ยปรับกำลังประชิดชายแดนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามานะครับก็เป็นทางโฆษกกองทัพบกเองออกมาบอกว่ายังไม่มีข้อมูลยืนยันกับการที่เขมรเนี่ยปรับกำลังประชิดชายแดนแต่ในเรื่องของการอพยพเนี่ยก็ยังไม่มีการตอบแบบชัดเจนเพราะว่าปกตินั้นหากมีข้อมูลที่สำคัญเนี่ยก็จะสื่อสารให้กับประชาชนเนี่ยได้ทราบโดยทั่วกันขณะที่แหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมเองก็ยืนยันเช่นเดียวกันครับว่ายังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามีการปะทะในบริเวณชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็ ต้องรอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับคือเอาตรงๆแหละในข้อมูลเกี่ยวกับการปรับกำลังการประชิดชายแดนเนี่ยผมเองก็เชื่อว่าเขมรยังคงไม่มีมากไม่มีเยอะและก็ยังไม่มีนัยสำคัญมากเท่าไหร่แต่ว่าการอพยพเนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมก็น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเรามีคลิปมายืนยันจากฝั่งของเขมรเองเพราะสถานการณ์ตอนนี้นะครับเขมรก็เริ่มที่จะมีการขนแบ็คโฮเนี่ยเข้าพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดมีการอัปเดตออกมาครับจากรายงานเพิ่มเติมในบริเวณฐานจอมมวยแนวสันปันน้ำฝั่งบ้านชำรากนะครับก็ได้รับรายงานจากแนวหน้าเองที่ประจำการอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดระบุว่าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาครับทหารกัมพูชาเนี่ยได้มีการนำรถแบ็คโฮขึ้นมาบริเวณฐานจอมมวยซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งไทยเราที่สังเกตการบ้านชำรากอยู่นะครับและดำเนินการขุดคูเลตเพิ่มเติมส่งผลให้แนวที่เขมรขุดครับล้ำเข้ามาในเขตแนวสันปันน้ำฝั่งไทยเราอย่างชัดเจนและนอกจากนี้ยังตรวจพบว่าทหารกัมพูชาครับได้มีการวางกำลังพลตลอดแนวพื้นที่ดังกล่าวแล้วเหมือนจะเป็นการสร้างความตึงเครียดในพื้นที่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งก็มีคลิปวิดีโอที่ปรากฏออกมานะครับเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมนะซึ่งเป็นช่วงที่ฝั่งไทยเราครับได้เดินเข้าไปพูดคุยสอบถามและก็เจรจากับฝั่งเขมรให้ถอยกำลังออกไปแล้วก็ยุติการขุดคูเลตเนื่องจากเป็นการลุกล้ำแนวสันปันน้ำเข้ามายังฝั่งไทยเราเองซึ่งอย่างไรก็ตามการเจรจากันนั้นเนี่ยดังกล่าวยังไม่เป็นผลเลยเขมรไม่ยอมถอยออกไปแล้วมันทำให้สถานการณ์ดังกล่าวครับคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะเพราะท่ามกลางความพยายามของฝ่ายไทยเราในการเจรจาแต่เขมรไม่มีการพูดคุยและก็ทำอย่างต่อเนื่องมันก็เหมือนเป็นการสร้างความตึงเครียดในพื้นที่แหละที่อาจจะก่อเกิดปัญหาบานปลายมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับอยากจะรบต่อใช่ไหมสำหรับเขมรถ้าเกิดอยากจะรบต่อเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับเราก็พร้อมแล้วเขมรย่อยยับขนาดนี้แต่ยังมึนยังห้าวไม่เลิกแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นภาพถ่ายบริเวณสะพานใจจุมนี้ก็ยังตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาครับได้มีการถมดินทำเป็นถนนข้ามผ่านลำน้ำส่งผลให้เส้นทางดังกล่าวครับสามารถใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงลำเลียงกำลังพลรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามปกติอีกด้วยแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของฝั่งไทยเราครับก็มีการประเมินออกมานะว่ากัมพูชาเนี่ยอาจจะใช้ถนนดังกล่าวเป็นเส้นทางลำเลียงกำลังและก็รถแบ็คโฮเนี่ยเข้ามายังพื้นที่เพื่อดำเนินการขุดคูเลตลุกล้ำแนวสันปันน้ำของฝั่งไทยเราคือมันลุกล้ำเข้ามายังฝั่งไทยเรานั่นแหละครับเขมรก็มึนนะผมว่ามึนมากๆแล้วบวกกับมีการเร่งสร้างบังเกอร์ใหม่หลายต่อหลายจุดในพื้นที่เขาพระวิหารจากภาพเนี่ยซึ่งมันก็มีภาพออกมาชัดเจนนะครับว่ามีการก่อสร้างอย่างเหนียวแน่นและก็แน่นหนาเป็นพิเศษโดยเฉพาะการนำแผ่นหินขนาดใหญ่มาเป็นโครงสร้างหลักเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงและก็ความมั่นคงของบังเกอร์ให้ได้อันนี้เป็นกรณีของเขมรครับที่รู้สึกว่าจะเร่งรีบเป็นพิเศษนะคือเหมือนฮุนเซนเนี่ยก็หน้าแตกแล้วก็กล่าวอ้างอะไรกับประชาชนตัวเองไม่ได้นะครับเนื่องจากแพ้ไทยเราแบบราบคาบแล้วฝ่ายค้านของเขมรเองก็ออกมาแฉข้อมูลหลายต่อหลายอย่างซึ่งชาวเขมรตอนนี้ตาสว่างกันเยอะมากนะครับทีแรกเนี่ยบอกว่าเป็น เอ ไอ บ้างที่ไทยเรายึดได้มันเป็น เอ ไอ ทั้งหมดแต่สุดท้ายแล้ว ปิดไม่มิดนะครับมีภาพถ่ายและก็คลิปจากฝั่งกัมพูชาเองที่บอกว่าไทยเรายึดไปแล้วเราสูญเสียไปแล้วทำดีที่สุดแล้วคือออกมาแบบนี้เยอะมากจริงๆก็ไม่แปลกใจที่ฮุนเซนเนี่ยจะเร่งสถาปนาความมั่นคงในที่มั่นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจุดหลักที่เขมรเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของเขานะน่าจะเป็นฐานจอมมวยที่มีใช้รถแบ็คโฮครับขุดคูเลตล้ำแนวสันปะน้ำของฝั่งบ้านชำรากฝั่งไทยเราอย่างชัดเจนจริงๆขนาดเราเข้าไปคุยเจรจาแล้วเนี่ยก็ยังไม่จบไม่สิ้นอ่ะเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับคงยังไว้ใจเขมรไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอีกจุดหนึ่งที่มันยังคงประจันหน้ากันอยู่แล้วเขมรก็มีการยั่วยุมีการออกมาบอกเราว่าอย่าเสียงดังเพราะว่านอนไม่หลับในช่วงกลางวันก็เป็นจุดประตูเหล็กนะครับเป็นทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารเก่าจากฝั่งไทยเราซึ่งจุดนั้นเนี่ยเราก็ตีเขมรได้ถอยร่นกลับไปได้และก็มีการสร้างบังเกอร์ใหม่มีการสร้างที่มั่นใหม่แต่เขมรก็ยังมายั่วยุไม่เลิกบอกว่าเราเสียงดังเกินไปนอนไม่หลับในช่วงกลางวันแบบนี้ก็มีด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนเกี่ยวกับฝั่งของไทยเราที่อัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันเอาล่ะมาติดตามกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงสงครามข่าวสารสงครามทางการทูตกันบ้างที่ล่าสุดเอาอีกแล้วครับเขมรมาอีกแล้วรายงานเพิ่มเติมเนี่ยเขมรแอบอ้างถึงฝรั่งเศสกันแล้วครับบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยพร้อมที่จะมอบเอกสารสำคัญและก็แผนที่เพื่อที่จะช่วยให้ศาลโลกเนี่ยคลี่คลายคดีข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาโอ้โหเรื่องราวนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศสพูดนะครับแต่ว่าเป็นเขมรเนี่ยอ้างฝรั่งเศสบอกว่าทูตกัมพูชาประจำฝรั่งเศสเนี่ยเปิดเผยว่าฝรั่งเศสเองพร้อมที่จะมอบแผนที่และก็เอกสารต่างๆสำหรับช่วยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศครับหรือว่า ไอ ซี เจ เพื่อที่จะคลี่คลายข้อพิพาทด้านเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งรายงานนี้เนี่ยก็เป็นรายงานของพนมเปญที่ออกมาตีข่าวใหญ่เลยการกล่าวอ้างเนี่ยก็เป็นนักวิเคราะห์ชั้นนำของกัมพูชารายหนึ่งเท่านั้นบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความทะเยอทะยานของฝั่งไทยเรากับการขยายดินแดนโดยในเนื้อหาของข่าวครับบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยพร้อมที่จะมอบเอกสารต่างๆกับการคลี่คลายประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาณศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลก ไอ ซี เจ และก็บอกว่าการคลี่คลายประเด็นนี้เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของสนธิสัญญาต่างๆและแผนที่ที่ได้รับรองจากนานาชาติภายใต้กลไกการทูตการกฎหมายระหว่างประเทศคือทางเลือกดีที่สุดแล้วก็มีการเน้นย้ำนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยคือบ่อเกิดที่สำคัญที่สุดของเอกสารทางกฎหมายและก็แผนที่ต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาเนื่องจากฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจเจ้าอาณานิคมกัมพูชาเองนานเกือบหนึ่งทศวรรษแล้วประเด็นความซับซ้อนเกี่ยวกับประเด็นนี้เขมรบอกว่ามันคือความจริงใจและก็ความมุ่งมั่นของฝ่ายไทยในการคลี่คลายประเด็นชายแดนระหว่างสองชาติเพราะว่าไทยเราเนี่ยมีความทะเยอทะยานในการลุกล้ำดินแดนกัมพูชาผ่านการใช้กำลังและก็กฎแห่งป่าดูครับดูการกล่าวอ้างใส่ไทยเราแล้วก็ยังวิเคราะห์เพิ่มเติมบอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังจำเป็นต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งในศักยภาพทางการทหารและก็ป้องกันตัวเองเพราะถ้าเกิดยังทะเลาะกันอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ไทยยึดดินแดนมาทั้งหมดก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรกล่าวอ้างมานะครับกลายเป็นว่าข้อมูลมันไม่ได้มีอะไรเลยครับแต่ว่าตีข่าวเพื่อที่จะรับกระแสชาตินิยมเท่านั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยฝรั่งเศสคงไม่อยากมายุ่งกับเขมรมากเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดเอาหลักเขตแดนฝรั่งเศสนะ เรากินเต็มเลยนะครับคือเรากินเต็มมากเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยในหลักเขตแดนสันปันน้ำเราก็ยังยึดหลักเดียวกันกับฝรั่งเศสอยู่ก็คือหมุดทั้งหมดเจ็ดสิบสามหมุดนั่นเองที่ปักลงตลอดแนวชายแดนเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรแต่เขมรเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมรับกับหลักเขตแดนนี้ถ้าเกิดเอาแผนที่ฝรั่งเศสมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าเหมือนเขมรจะไม่รู้เลยหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเป็นการกล่าวอ้างฝ่ายเดียวนะฝรั่งเศสไม่ได้มีการเอออด้วยไทยเราก็ไม่ได้มีการเอออด้วยแต่ว่าเป็นนักวิเคราะห์ชั้นนำของเขมรเพียงคนเดียวเท่านั้นเรื่องราวนี้ก็ปล่อยผ่านไปนะครับก็มาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแบบสนุกๆซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับที่ต้องบอกว่าเราสำเร็จอีกก้าวหนึ่งก็คือล่าสุดเนี่ย TMAC ของเราหรือว่ากองบัญชาการกองทัพไทยเราครับปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็มีการรุกคืบถึงฐานปฏิบัติการกอไผ่ซึ่งก็อยู่หน้าเขาพระวิหารกันเลยทีเดียวนะครับก็มีการเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วก็ทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลานหินนะครับมีการจัดชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดก็สามารถได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบห้า ตารางเมตรเลยและผลการปฏิบัติงานครับก็ไม่พบทุ่นระเบิดทุกชนิดเนื่องจากจุดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลานหินนะครับเขมรก็ไม่ได้ค่อยมายุ่งวุ่นวายมากเท่าไหร่ที่เป็นคีย์หลักสำคัญเลยก็คือเราสามารถรุกคืบไปถึงหน้าเขาพระวิหารนะครับตอนนี้หลายๆจุดเนี่ยเหมือนเราตีโอบตีล้อมนะกับบริเวณปราสาทเขาพระวิหารถ้าเกิดมีการปะทะกันอีกรอบนึงผมเชื่อว่าเราก็จะมีความได้เปรียบพอสมควรเลยมันเหลือไปแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นนะครับก็มีห้วยตามาเรียช่องคันม้าและก็วัดแก้วถ้าเกิดเรายึดได้สามจุดนี้ปราสาทเขาพระวิหารน่าจะจบกันเลยเขมรขึ้นมาเที่ยวไม่ได้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียงสี่สิบเก้าประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวคงต้องรอติดตามอัปเดตกันต่อไปเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราเขมรก็ยังห้าวไม่เลิกยังคลั่งไม่เลิกสงสัยอยากเจออีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนไทยของเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิด